อืมไอ้เต้านอนกองกันเต็มไปหมดเลย นอนทับกันเต็มไปหมดเลย ดูนี่ดูนี่นอนทับกันนอนทับกันดูสิ แล้วทำไมต้องมานอนกันตรงนี้โอ้ยลืมตาแล้ว พอดีพี่บีนะพอดีพี่บีแฟนคลับนะหนูจะหักบอหนูจะหักบอจ่าตัวนี้หนูเป็นไม่ยิ่งเด้อ อุ้ยมองกล้องด้วยมองกล้องน้องมองกล้องไอ้จ๊ะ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 ไอ้มองกล้องเลยลูก สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะเออเออ นะจ๊ะ เดี๋ยว พ่อจะเปิดคลิปนะครับทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันที่เท่าไหร่อ่ะหมาเกิดมาตั้งแต่วันที่สิบสองใช่ไหมซึ่งเช้าวันนี้ไอ้เต้าน่ารักลืมตาแล้วน้องลืมตาแล้วลูกน้องลืมตาแบบว่าไม่ได้ลืมตาแค่ตัวเดียวนะลืมตากันหมดเลยทุกคน ลืมตาเราไปดูน้องกันดีกว่าเราไปดูน้องกันดีกว่าเราไปดูน้องกันดีกว่า เรามาดูน้องกันทุกคนจริงๆก่อนที่จะพาไปดูน้องนะทุกคนคือผมอะทำทำทำคอกให้ใหม่ก็คือไปซื้อหญ้าเทียมมาให้เพราะว่าน้องเขากำลังพยายามจะหัดเดินใช่ไหมตอนที่เอาผ้าปูให้เวลาผ้ามันย่นใช่ไหมน้องก็เดินโดนผ้าบ้างกระเบื้องบ้างนะครับการน้องขาแบะที่ทุกคนแนะนำมานะอันนี้ก็ได้เป็นหญ้าเทียมมาแล้วนะครับทุกคนนะเรามาดูน้องกันดูดิไอ้เจ้าน่ารัก น้องน้องน้องกองกันตรงนี้ทุกคนดูดิน้องกองกันเยอะแยะไปดูไปดูไปดูจะพามาดูน้องเนี่ยทุกคนมาดูนี่บาสบาสดูนี่บาสดูกำลังเดินเลยกำลังเดินเลยน้องกำลังเดินอุ้ยแล้วก็เดินไปนอนน้องกำลังเดินแล้วก็เดินไปนอนลูกเดินไปนอนเดินไปนอน แล้วก็วันนี้ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะให้ดูสีตาทั้งหมดเลยนะว่าน้องทั้งแปดตัวมีสีตาแบบไหนบ้างนะครับอ่ะเริ่มจากไอ้ตัวแรกเลยตัวดำลูก อันนี้เอ็นน้ำตาลก็ได้น้ำตาลก็ได้ดูน้ำตาลดูน้ำตาล ดูน้ำตาลอีหยัง
นั่งลงนั่งลง
ไม่จะให้ดูน้องก่อน นี่อะจัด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 ไอ้เจ้าน้ำตาลอุ้ยไอ้เจ้าน้ำตาลน่ารักจังเลยเจ้าน้ำตาลเจ้าน้ำตาลนี่มีตาสีฟ้าเจ้าน้ำตาลตาสีฟ้าเหรอลูกตาสีฟ้าบ้านเห็นตาสีฟ้าไหมตาสีฟ้าอาหารด้วยอาหารโอ้ยอันนี้เจ้าน้ำตาลเป็นตัวผู้นะ ตาสีฟ้านะครับทุกคนอ่ะมาตัวที่สองตัวที่สองดูนะอันวางลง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 อ่ะวางลงดูนะลงดูนะโอ้ยกำลังเดินกำลังเดิน อ่ะน้ำตาลอีกตัวบ้านน้ำตาลอีกตัวดูดิน้ำตาลอีกตัว น้ำตาลอีกตัวน้ำตาลตัวนี้น้องเป็นตัวเมียน้องเป็นตัวเมียโอ้ยหลับอ่ะหลับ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  อันนี้น้ำตาลตัวที่สองน้ำตาลตัวที่สองไอ้เจ้าน้ำตาลตัวที่สองก็เป็นตัวเมียแล้วก็มีตาสีฟ้าบัสเห็นไหมเห็นตาสีฟ้าน้องไหมมองกล้อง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  หนูก็มีตาสีฟ้านะคะ อ่ะตาสีฟ้าตาตาสีฟ้าตาสีฟ้าอ่ะหลับเหรอหลับคามือเหรอ ว้าย น่ารักอ่ะ โอ้ยดูนี่ดูนี่โอ้หลับคามือ หนูเป็นผู้หญิงนะคะ ตัวนี้น้องก็มีตาสีฟ้านะคะสรุปสีฟ้าสองตัวแล้วเนาะแล้วก็มาไอ้ขาวไอ้ขาวอ้วน ไอ้ขาวอ้วนนะครับทุกคนขาวอ้วนตัวผู้นะขาวอ้วนตัวผู้อยู่ในนี้ก่อนอย่าเพิ่งออกไปไหนสวัสดีไอ้เต้าขาวอ้วนไอ้เต้าขาวอ้วนไอ้เต้าขาวอ้วนตาสีอะไรเหมือนคนละสีกันเลยปะ ไอ้เต้าขาวอ้วน เจ้าขาวอ้วนก็ตาสีฟ้า เจ้าขาวอ้วนก็ตาสีฟ้าเห็นไหมทุกคนหน้าน้องก็ตาสีฟ้า หรือว่าน้องจะมีแบบมีความเปลี่ยนสีไหมอีกสักนิดนึงแล้วแบบว่าตาเขาจะเปลี่ยนสีไหมดูขาวอ้วนตาสีฟ้านะบอกพี่ๆบอกพี่ๆหน่อยหนูหนูเตอหนูตาสีฟ้า หนูตาสีฟ้าอ่ะหนูห่วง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 หนูตาสีฟ้านะลูกนะ เฮ้ย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วไอ้ดำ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 ไอ้เต้าดำ ไอ้เต้าดำเหมือนใครหนูเหมือนพี่เขาปั้นไหมเหมือนพี่เขาปั้นไหมลูกอ่ะไอ้เต้าดำไอ้เต้าดำไอ้เต้าดำเต้าดำแต่เต้าดำมีความแบบตาสีฟ้าเข้มมากเลยนะเป็นสีน้ำเงินอ่ะเต้าดำมีความเป็นสีน้ำเงินอ่ะ ดูโอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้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 หิวนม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  แม่สวยไปไหนเนี่ย แม่หิวนมมะเนี่ย แม่สวยไปไหนลูกโอ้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 หิวนม ไม่ใช่ไม่ใช่ดูไอ้เจ้าสีดำไอ้เจ้าสีดำไอ้เจ้าสีดำเจ้าสีดำก็ตาฟ้าอ่ะอยู่อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนอันนอนตรงนี้ก่อนนะอันนอนตรงนี้ก่อนมาดมาดูไอ้ตัวดำถ้ามันลำบากหนูก็นอนดีๆก็ได้ไหมหนูต้องไปนอนทำไมตรงนั้นฮะ ไปนอนตรงมุมทำไมออกมานี่ออกมานี่ลูกออกมานี่โอ้ยอะหาวหาวหาวหน่อยเอาหาวไอ้เต้าหาวอืมหายหายแลบลิ้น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 อืมโอ้โอ้โอ้ดูน้องดูน้องบ้า ไม่ออกไปลูกไม่ออกไปลูก ดูน้องนะครับตัวนี้ก็ตัวนี้ไอ้เต้าดำตัวเมีย เต้าดำตัวเมียเต้าดำตัวเมียไอ้เต้าดำตัวเมียเต้าดำตัวเมียเต้าดำเต้าดำก็ตาสีฟ้าตาสีฟ้าหมดเลยเหรอ ตาสีฟ้าหมดเลยเหรอทุกคนเห็นไหมครับเห็นหน้าน้องไหม เห็นหน้าน้องไหมน้องลืมตาแล้วน้องกำลังเริ่มหัดเดินนะแบบว่ากำลังพยายามตะกุยตะกายอยู่แล้วทุกคนอ่ะนอนตรงนี้นอนตรงนี้นอนตรงนี้ มานี่หน่อย นี่ไอ้เต้าครีมดำสวัสดีค่ะไอ้สวัสดีครับสิเนาะสวัสดีออกไปอีกแล้วออกไปอีกแล้วมัดออกไปอีกแล้ว อ่านอนนอนนอนหายนอนจะสละสวัสดีครับผมเต้าครีมดำครับอ้ายไอ้เต้าครีมดำ พูดกันไม่เห็นยังพูดกันไม่เห็นยัง เต้าครีมดำหนูตาสีอะไร สีฟ้าคู่เลยอ๋อเต้าครีมดำเราพูดไปแล้วนี่เนาะน้องสีฟ้าคู่ตัวนี้เป็นตัวแรกที่น้องลืมตาแล้วทุกคนอ่ะไอ้วางก่อนไอ้เต้าครีมดำไอ้เต้าครีมดำตอมมาตอมเสียงกูเป็นยังวะ ไอ้เต้าครีมขาวไอ้เต้าครีมขาวไอ้เต้าครีมขาวน่ารักตรงนี้น่ารักตรงนี้น่ารักตรงนี้ดูตาสีอะไรบ้าตาสีอะไร บ้าบ้าพยายามดูตาบ้าบ้าตาสีอะไร สีหยัง
บ่รู้ว่ามันหลับตา
อ่ะลืมตาลืมตาลืมตาหน่อยเต้าครีมขาว
นี่มองกล้องอะ
ก็ซิล่าน้อยนะครับทุกคนเต้าครีมขาวเต้าสีอะไรอ่ะเต้าครีมขาวเต้าสีฟ้าไหมเต้าสีฟ้าอ่อนๆไหม โอ้ไอ้ตัวดำดูไอ้ตัวดำ บัดดีพี่บีเด้อบัดดีพี่บีแฟนคลับเด้อหนูจะหักบอหนูจะหักบอจ่าตัวนี้หนูเป็นแม่ยิ่งเด้อ อุ้ยมองกล้องด้วยมองกล้องมองมองกล้องไอ้จ๊ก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 ไอ้มองกล้องเลยลูกมองกล้องเลยลูก เป็นไงหนูสะพรึงกับความหล่อลุงเก่งเลยไหมลูก
เหมือนหนูเลย
อุ้ยไอ้น่ารักจังรักจังเลยน่ารักจังเลยอ่ะ ไอ้ตัวน่ารักจังเลย ตัวน่ารักจังเลยลูกแล้วนี่ก็พยายามจะอ่ามามามาตอนนี้น้องน้องก็มีน้องน้องครีมขาวก็ตาสีฟ้านะครับทุกคนนี่อ่ะน้องครีมขาวตาสีฟ้ามองกล้องหน่อยลูกลูกมองกล้องหน่อยเร็ว อืมน้องก็ตาสีฟ้าหนูเพิ่งตื่นนะอ้วนเพิ่งตื่นนะมุมมุมมุม อ่ะ แล้วก็ตอนนี้เจ็ดตัวแล้วนะคะก็พยายามจะเดินตะเกียกตะกายทุกคนก็เลยซื้อซื้ออันนี้มาให้ซื้อหญ้าเทียมแบบนี้มาให้นะครับเพราะว่าน้องเดินจะได้ไม่ลื่นนะครับอุ้ยนี่ไง
มันเหมือนเหรอมันเหมือน
ลื่นแบบนี้ไง อ่ะสุดท้ายตัวสุดท้ายของคอกนะครับคือไอ้เต้าวัว ไอ้เต้าวัวจอมโวยวายของเราโอ้ดูดิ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 โอ้โอ้ใจเย็นๆลูกใจเย็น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 
หัวเถิก
อ่ะหัวเถิกไอ้เต้าวัวหัวเถิกของเราทุกคน
โอ้ตาฟ้านี่เห็นมองเห็นชัดมากเลย
ตาฟ้าเห็นชัดเหรอแต่รู้สึกแบบมันมีความแบบในโอ้ในดูดูดูตาโอ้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  อืมเป็นไงบ้างลูก นอนหลับสบายดีไหม เอ้ยเจอหน้าเก่งนะมองหน้าเก่ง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 โอ้โหบาดมือหาโอ้ยโอ้ยหาจะกูอยากนอนน้ำ ดูดิดูดิดูดิ อ่ะอ่ะอ่ะถือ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 นิ่งๆถือนิ่งเจอหน้าลุงเก่งแล้วเป็นไงบ้างลูก เฮ้ยแบบมันมันมันยังลืมไม่สนิทนะเนาะมันยังมีความติดติดอยู่เนาะแบบว่ามันต้องรอสักพักหนึ่งก่อน เจอหน้าลุงเก่งแล้วเป็นไงบ้างลูกเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดูเป็นระยะระยะนะครับทุกคนว่าสีตาของน้องจะเปลี่ยนเรื่อยๆจริงไหมหรือว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเก่งอ่ะไปหาความรู้มาให้นะแต่ว่าไอ้เต้าเขาน่ารักมากนะตาสีอะไรก็รักแล้วนะ จะตาสีอะไรก็รักแล้วนะไอ้เต้าวัวก็รักนะดูสิ ดูสิ ไอ้ปิดกล้องให้หน่อยไอ้ดำปิดกล้องให้หน่อยนี่ ไม่ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อคันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หนูในเด้อจ้ายัง ยังมากดอีกอยู่ <laughs> ไปแล้วนะคนอย่าลืมกดติดตามน้องๆนะครับจะได้เจอน้องๆมากขึ้นนะกดติดตามปุ๊บคลิปจะไปเด้งหน้าฟีดทุกคนนะครับแล้วก็จะได้เจอน้องๆมากขึ้นอ่ะปิดกล้องอ่ะจุ๊บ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 